ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันค่ะ วันนี้เนี่ยเรามาถึง <laughs> จักรวาลออกไปนอกจักรวาลนอกโลกกันไปเลยนะคะ <laughs> เรียกว่าชุดนี้เนี่ย เอิ่ม พาเราออกไปนอก ไปเจอกับนอกโลกแล้วกันเนาะ เอ่อ มีอีก มีอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่ง <laughs> ที่อยู่นอกโลกไปนะ เป็น Mystic Martian Oracle นั่นเองนะคะ หรือว่า อ่ะ ถ้าดูจากภาพตรงนี้เราก็จะนึกภาพแบบ นึก นึกในอารมณ์ของ อี ที อารมณ์ประมาณอย่างนั้นน่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชุดนี้เนี่ยของคุณ ลิซ่า พอร์เตอร์ ชุดนี้เก็บไว้นานแล้ว แล้วก็ อืม เอาจริงๆเนี่ย ช่วงนี้ <laughs> ไล่เก็บบ้านก็จะแบบว่าแอบไปเจอซ่อนอยู่ตรงนั้นวางอยู่ตรงนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่เรียบร้อยมากนะคะ แล้วก็หาไม่ค่อยเจอละค่ะ อ่า จะหาเจอก็ตอนเวลาเราเก็บบ้านอะไรอย่างงี้เนาะ ทีนี้ก็ เอ่อ เดี๋ยวเรามาเปิดชุดนี้กันนะ ก็ต้องบอกว่าชุดนี้รับไว้นานแล้วเป็น pre-order แต่ว่าต้องบอกว่าพอ pre-order แล้วเนี่ยก็คือ <laughs> pre กันจนลืมไปเลยนะคะ แล้วก็พอเอามาถึงที่บ้านก็ลืมเขาอีกนะคะ อ่ะ ลืมซ้ำซ้อนเลยนะคะ แต่ว่าพอดีว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบ เออ เราได้ข้อมูล อ่า ได้รับรู้ข้อมูลอะไรเยอะมากๆเกี่ยวกับแนวๆของ อ่า สิ่งมีชีวิตนอกโลกอารมณ์นี้นะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับ เอ่อ เลมิเรีย เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดินแดนอะไรที่ก่อนที่จะมีเป็นโลกมนุษย์เราอารมณ์ประมาณอย่างนั้นน่ะนะคะ รวมไปจนถึงการเรื่องของชาวแสง <laughs> เขาเรียกอย่างนี้ไหม อ่ะ อารมณ์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสเหมาะมากๆนะคะ ที่มาเปิดกล่องนี้กันช่วงนี้พอดีพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน Mystic Martian Oracle นะคะ หรือว่ามนุษย์ต่างดาว หรือว่าชาวแบบว่า <tsk> อะไรนะ นึกภาพแบบว่า พอพูดถึง Martian แล้วเราจะนึกถึงแบบว่าพวกดาวอะไรนะ <tsk> เขาเรียกดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ย นอกโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้นึกภาพแบบอารมณ์ อี ที ก็ได้ อะ ดีไหมจะได้แบบว่าเข้าใจกันง่ายๆนะคะ ชุดนี้ นี่ กล่องมาด้วยความ เมทัลลิก แบบนี้นะคะ นี่ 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 ค่าย Rockpool นะ แล้วก็ เอ่อ มีความแปลกแตกต่างจาก จาก เอ่อ Hay House ใช่ไหม Hay House ถ้าเราคุ้นๆกันก็ เอา เราคุ้นเคยกับการที่เราจะไปเจอกับ Angel <laughs> ไปเจอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ไปเจอกับ Higher Self อะไรพวกนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมาเปิดกล่องในมุมของการที่เราไปเจอกับเอเลี่ยนบ้าง ไปเจอกับ อี ที บ้างนะคะ <laughs> ออกนอกโลกกันไปเลยนะคะ วันนี้ชุดนี้ The Great Sky God Say have silently been visiting and monitoring Earthling นะ ก็เรียกว่ามาดูซิว่าเขามาเยี่ยม <laughs> เขามาเยี่ยมนะคะ จากต่างดาวจากนอกโลก อ่ะจริงๆ เอิ่ม ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงมีไหมอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ไม่เป็นไร อันนี้เนี่ยชุดนี้จะพาเราไปพบกับอีก อีก แนวคิด ได้ไหม ได้ไหม หรืออีกข้อความที่เขาส่งผ่านมาให้นะคะ แต่อย่างที่บอกคือส่งผ่านจาก God ก็แล้ว ส่งผ่านกับ Goddess ก็แล้ว อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ชุดนี้ก็จะเป็นการส่งผ่านผ่านทางแบบ เอ่อ สิ่งอะไรที่เหนือ เอ่อ นอกโลกออกไปนะคะ แล้วก็มันก็ต้องบอกว่า ชุดนี้เนี่ยมีความแบบสวยในมุมของสีสันที่เรารู้สึกว่าแบบ เออ น่าดึงดูดดีนะคะ ในส่วนของสี แต่ถามว่าตัวละครเนี่ย ตัวหน้าไพ่อะ แอบดูจากข้างหลังเนี่ยนะคะ ก็จะรู้สึกว่าแบบ อืม สวยไหมนะ น่ารักไหมนะ ดู ดูแปลกๆนิดนึงนะคะ ก็ไม่ค่อยคุ้นกับภาพประมาณอย่างนี้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวเรา แต่ แต่ว่าด้วยความที่สีสันเขาเนี่ย มันน่าจะช่วยทำให้เราบันเทิงเริงใจกันได้นะ <chuckles> สีสันก็น่าจะช่วยทำให้เรา heal ตัวเราเองได้ heal จิตใจเราได้ หรือว่า เอ่อ ช่วยรักษาในเรื่องราวของการที่อาจจะเครียด อาจจะอะไรมาอย่างงี้นะคะ อันนี้อาจจะให้อีกหนึ่งมุมมองได้เหมือนกัน แล้วก็ได้ในเรื่องของความ เอ่อ รีแลกซ์ขึ้นมาบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ ก็เลยรับชุดนี้มา เดี๋ยวเรามาดูชุดนี้กัน เอ่อ Open your eyes นะคะ เขาบอกว่าให้เปิดตาดูบ้างจ้า แล้วก็ เอ่อ เรียกว่าไงดีนะ เหมือนกับ เหมือนกับ stretch มันเหมือนแบบยืด <chuckles> ยืดเหยียด ไม่ใช่ ยืดหยุ่น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของตัว insight ของคือเขาบอกว่าอย่าบล็อกพลังงานตัวเอง หรือไปบล็อกความคิดความเชื่อของตัวเองว่ามันจะต้องอยู่แค่นี้ แค่นี้ มีกรอบแค่อย่างงี้นะคะ คือบอกว่าจริงๆแล้วมันมีอาจจะมีความรู้อะไรเยอะแยะมากมายที่เรายังไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าปิดกั้นตัวเองในการที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เปิดตามองโลก มองให้กว้างๆค่ะ มันมีอะไรที่เหนือไปกว่าสิ่งที่เรารู้อีกเยอะมากๆนะคะ สำหรับโลกนี้จักรวาลนี้ lifetime นี้ ชีวิตนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูชุดนี้กันดีกว่าเนาะ พูดซะเกริ่นยาวมากเลย บางคนเบื่อแล้ว <chuckles> นี่ค่ะ แอ้ ข้าง ข้างในเปิดออกมาก็จะเจอกับเอเลี่ยนน้อย เอเลี่ยนน้อยนะคะ แบบนี้นะคะ พื้นหลังเป็นสีเขียวนะคะ มนุษย์ต่างดาวเข้ามาทักทายแล้วนะคะ อี ที เข้ามาทักทายค่ะ นี่ถ้าเกิดไม่ใช่แบบมนุษย์ต่างดาวนอกโลกอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแบบรีวิวของเขาผิดนะเนี่ย อ่ะ อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวคู่มือมาแบบนี้เลย เอาจริงๆแล้วคู่มือเนี่ยแอบเป็น เราคิดว่ามันเป็นรอยนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ขึ้นราเนาะ ใช่ไหม เป็น เป็นรอยแทนนะคะ นี่ๆๆ ไม่มี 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 คือถ้ามันเป็นรา มันก็ควรจะต้องแบบถูแล้วมันก็จะต้องออกใช่ไหม แต่นี่ไม่มีนะคะ ก็แสดงว่าเขาเป็นรอยค่ะ ด้วยความที่เป็นเมทัลลิกแบบนี้นะคะ สี <chuckles> สีเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ ก็แสดงถึงความเป็นแบบนอกโลกจักรวาลนิดนึงเนอะ เออ อารมณ์แบบ ถ้าพูดถึงอวกาศ พูดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแอบ แอบเป็นอารมณ์สีประมาณนี้เนอะ สีเงินเงิน สีเมทัลลิก อะไรอย่างงี้ glitter glitter จะ glitter ไหม อันนี้มันคงไม่ glitter มันก็เมทัลลิกหน่อยนะคะ อ่า เปิดเข้ามาเราก็จะเจอว่า มียานอวกาศลงมาจอดอยู่ที่โลกแล้วนะคะ <laughs> พื้นหลังเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ อ่า หน้าปกสวยงาม ปกปกในนะคะ สวยงาม แล้วก็ อ่า อันนี้ก็จะเป็นจักรวาลนะ แล้วก็มาถึงสารบัญค่ะ ไพ่ชุดนี้จะมีทั้งหมดกี่ใบ มีทั้งหมด สี่สิบ ใบนะคะ สำหรับไพ่ชุดนี้ เอ่อ Oracle Card ชุดนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เขา เอิ่ม ด้านหลังก็จะเป็นสั้นๆ ก็จะเป็นในส่วนของตัวผู้เขียนนะคะ น่าจะผู้เขียนกับผู้วาดน่าจะคนเดียวกันเนาะ เพราะว่าไม่ ไม่ได้มีในส่วนของตัว Illustrator หรือว่าคนที่วาดภาพศิลปินที่วาดอะไรอย่างงี้นะคะ ก็น่าจะเป็นคนเดียวกันแหละ คุณ ลิซ่า พอร์เตอร์ นะ แล้วก็นี้ก็ตัวสารบัญเองก็จะมีคำนำขึ้นมาให้หน่อยนึงเนาะ แล้วก็จะเป็นส่วนการใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นตัวอย่างสเปรดไพ่ เอ่อ อะไรล่ะ ตำแหน่งการวางของไพ่นะคะ แล้วก็อันนี้อะไร อันนี้จะเป็น เอ่อ ในส่วนของตัวความหมายของไพ่นะคะ ก็เป็นแบบคู่มือแบบว่ากระชับมากเลยนะคะ ก็ไม่ได้มีแบบใส่เยอะแยะวุ่นวายเยินเยอะอะไรอย่างงี้นะคะ ตรงประเด็นไปเลย อันนี้ introduction กันก่อนนะ ก็ เอ่อ we are all cosmic star seed จ้า บางคนก็เชื่อใช่ไหมว่า <laughs> อารมณ์แบบในเรื่องราวเหล่านี้ไม่รู้ ไม่รู้มี มีเพื่อน เพื่อนในช่องเราคนไหนที่เชื่อในเรื่องราวเหล่านี้บ้างไหมคะ เรื่องราวเกี่ยวกับนอกโลก เรื่องราวเกี่ยวกับ อ่า โอเค ที่มาของมนุษย์โลกของชาวโลกอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าแบบเชื่อในเรื่องของโลกอื่นที่ไม่ใช่อดีตชาติอะไรอย่างเงี้ยนะ คือโลกอื่นหมายถึงมันมีโลก อื่นๆ ดาวดวงอื่นอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีก อีกหนึ่ง หนึ่งความเชื่อหนึ่ง หนึ่งแนวคิดหนึ่งนะคะ เออ จริงๆเราก็พูดถึงว่าพวกเรานี่ก็เป็นอะไรที่คุยกันถึงเรื่องราวของความเชื่อกันนะคะ อืม แล้วก็ อ่า ในส่วนของ อันนี้พูดถึงเอเลี่ยนด้วยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเหมือนกับว่าจริงๆเราต้อง ต้องบอกว่ามัน มันเป็นการที่ มันเป็นการส่งข้อความตรงนี้ให้ ให้กับเราในมุมของ เอ่อ แอบรู้สึกว่ามันคล้ายๆกันกับ กับหน้าไอ้ปกหลังอะเนาะ คือเหมือนกับเขาก็มองว่ามันอาจจะมีอะไรอีกอย่างที่เราไม่รู้ว่ามันมีสิ่งเหล่านี้อยู่ แล้วเขาก็แอบมีความรู้สึกว่า เอ่อ เขาก็มียีนคล้ายๆ <laughs> มีความใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็ข้อความหรือว่าอะไรที่เขาส่งผ่านมาบางทีมันอาจจะเป็นการ enlight เป็นการตื่นรู้ เป็นการทำให้เราแบบ เอ่อ เหมือนกับสะกิดอะไรอย่างงี้ ให้ข้อคิดให้ เอ่อ แนวคิดอะไรกับเราได้เช่นกันนะคะ เขาก็เลยทำไพ่ชุดนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแบบ เอ่อ ให้คุณเปิด เปิดใจ เปิดตา เปิดกว้างมอง <laughs> ยอมรับในเรื่องของ มันอาจจะมีความรู้ที่คุณแบบได้จากไพ่ชุดนี้ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ เขาใช้ว่าเป็น อี ที card ด้วยนะนี่ Once where you have read you have read um, through the information of each card, allow some reflective some reflective time to process the meaning. อา เขาบอกว่าวิธีการใช้ไพ่ชุดนี้เหมือนกับว่าพอเวลาเราเปิดหน้าไพ่ อันนี้แอบจะคล้ายๆกับที่ที่เราเคยบอกเนาะ เวลาเปิดหน้าไพ่มาเนี่ยอยากจะให้ลองดูซิว่าเปิดปึ๊บขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ แล้วเราเอ่อมีไอเดียอะไรเกิดขึ้น มีคำอะไรเกิดขึ้น หรือมีความรู้สึกยังไงเกิดขึ้นกับไพ่ในแต่ละใบนะคะ ดูกระบวนการที่มันเกิดขึ้นในเอ่อเป็นแบบการความหมายที่มันค่อยๆค่อยๆผุดขึ้นมา ค่อยๆเกิดขึ้นมากับเรานะคะ ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ปล่อยให้แบบเอ่อได้ซึมซับ <laughs> รับทราบกับรูปภาพที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะช่วยให้เราได้รู้สึกอะไรแล้วมันมีเหมือนเหมือนกับเหมือนเหมือนมีสิ่งสะท้อนกลับมา เวลาที่เราเห็นหน้าภาพแล้วอะ มันอาจจะ reflect คำตอบอะไรบางอย่างขึ้นมาให้เราก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางทีเขาอาจจะ คืออันเนี้ยเขาไม่ได้บอกให้เราเชื่อในคู่มือของเขาทุกทุกคำพูด แต่จริงๆแล้วอยากจะให้เบื้องต้นอาจจะเข้าไปดูก่อนว่าพอพอพอเปิดหน้าไพ่ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันมีมุมไหนที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย โอเค เฮ้ย เราได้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 คำศัพท์คำนี้ หรือว่าได้แบบ reflect ความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย เวลาเปิดหน้าไพ่เขานะ จริงๆยังไม่ได้ดูหน้าไพ่เขานะว่าเป็นยังไง แล้วมันจะ reflect คำอะไรออกมาได้แตกต่างจากแตกต่างจากตัวคู่มือของเขาหรือเปล่านะคะ แต่เอาจริงๆแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีในมุมของการที่ให้ reflect ไพ่ มันไม่ใช่เฉพาะชุดนี้ของเขาเนอะ เราว่ามันมันก็เป็นแบบชุดอื่นๆก็ก็ใช้คล้ายๆกันด้วยนะคะ อย่าไปยึดติดกับคู่มือของเขามากมากจนเกินไป เรามองว่ามันอืมมันจะตีกรอบความคิดของเรานั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูชุดนี้กันดีกว่าเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้าง Aligning cards in the อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ spread ไพ่หรือว่าการจัดวางตำแหน่งของไพ่นะคะ อดีตปัจจุบันและอนาคต spread นี้ต้องมาเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะทำไมเขาฮิตกันจังเลยนะคะ อ่ะอันนี้แบบห้าใบค่ะ เป็น Martian Martian spread นั่นเองนะคะ What อี ที Spice Species ไม่ใช่ spices Species am I most most connected with นะคะอืมอันนี้ก็เป็นแบบห้าใบ แล้วก็โอ้กระชับมากจริงๆนะคะ ก็คือมาถึงความหมายเลยนะคะ ความหมายของไพ่ อันนี้ อากาชัน อากาชัน คืออะไรนะคะ Ancestors were initially Atlantean และ Lemurian นะคะ ก็เรียกว่าเป็นอพยพมาจากดาวที่เป็น Lemurian Lemuria Lemurian กับชาว Lemuria ค่ะ กับในส่วนของ Atlantis เนาะ พี่เรียกว่าเป็นผู้รอดชีวิตได้ไหม เออ จากการทำลายล้างของแอตแลนติสนะคะ ก็เกิดมาเป็นอากาจันนั่นเองนะคะ อ่า แล้วเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าคือใครเหรอ อะไรยังไงนะคะ ใครชอบอ่านเรื่องราวเหล่านี้น่าจะสนุกนะคะ เออ เดี๋ยวเราหาเวลาอ่านสักหน่อยดีกว่านะคะ <chuckles> แอบกำลังอินกับเรื่องราวนี้อยู่นะคะ ก็ไปฟัง เอ่อ คนที่แบบมีภูมิรู้อะไร ในแนวนี้ค่ะ แล้วก็เขาก็จะเล่าเรื่อง เรื่องราวเหล่านี้ให้ฟังว่ามีการแบบทำสะกดจิตอะไรอย่างงี้นะคะ ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นตื่นตามากเลย ก็แบบ เอ่อ เดี๋ยวลองไปอ่านดูนะ แล้วก็อันนี้ก็จะ นี่ อันนี้ยังเล่าเรื่องอยู่เลยนะเนี่ย ยังเล่าเรื่องให้ฟังอยู่ว่าคือใครอะไรยังไงนะคะ เออ น่าสนุกดีนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็แบบ อ่ะ ใครขี้เกียจอ่านใช่ไหม ข้างหลังจะมี card meaning ให้ จะบอกความหมายให้นะคะ แบบนี้แบบย่อๆสั้นๆ พอให้เข้าใจได้ว่า เออ คือเขาคือใครเหรอ อะไรอย่างงี้ อ่า โอเค จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ key หลักๆเหล่านี้ค่ะ มันถูกสกัดออกมาจากเรื่องราวที่เขาเล่าให้ฟังหน้านี้แหละนะ <chuckles> แล้วก็ถ้าในมุมของไพ่ชุดนี้อ่านได้ทั้ง เอ่อ upright เนาะ ก็คือไพ่หัวตั้ง แล้วก็ reverse ในส่วนของไพ่หัวกลับได้ด้วยทั้งสองแบบเลยนะคะ อันนี้นะ นี่ๆ เผื่อใครอยากจะอ่านนะคะ นี่ เฮ้ย น่าสนใจ <chuckles> สำหรับชุดนี้ แอบมีเรื่องราวให้สนุกสนานนะคะ กับการอ่านเรื่องราวเหล่านี้ ใครสนใจเดี๋ยวจะไปแอบอ่านมาให้ก่อน แล้วก็จะมาเล่าให้กันฟังนะ แล้วก็ มา feedback กันด้วยนะว่า ไม่ ไม่ใช่อ่านมาผิดอะไรเงี้ย <chuckles> เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้เราว่ามันก็จะมีแหล่งข้อมูลที่เยอะแยะหลากหลายมากๆเลยนะคะ แล้วพอแหล่งข้อมูลเยอะแยะหลากหลาย เอาจริงๆคือเราก็ไม่ได้เกิดสมัยนั้น เอ๊ะ หรือเกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่มันเป็นหลักฐานแน่ชัดแน่นอนว่า อา โอเค เกิดจริง มี มีอยู่จริงหรืออะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่าเขาเล่ากันอะไรยังไง เออ เพราะฉะนั้นน่ะก็จะไม่รู้ เพราะฉะนั้นเอามาแบ่งปันกันเนาะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง นี่มี Flower of Life ด้วยนะ Flower of Life is the geometric สอง ดี template that represent ถึง self organizing การจัดการระเบียบชีวิตของตัวเองนะ <chuckles> อะไรเนี่ย เนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบหลาย keyword เลยที่เราบางทีก็จะคุ้น เอ้ย คุ้นคำนี้จังเลย อะไรอย่างงี้นะคะ นี่ๆ Merkaba อา ตอนนี้ก็กำลังอินเรื่องนี้อยู่เช่นกันนะคะ อ่า มี Merkaba ด้วยนะคะ สำหรับการปกป้อง ป้องกัน เอ๊ะ ใช่ไหม ไหนดูซิ Merkaba เขาให้ความหมายเป็นยังไง Card meaning คือ movement อ้าว <chuckles> Merkaba เป็น movement อ่ะ จริงๆ เหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่า Merkaba ก็เป็นแบบ สามเหลี่ยมอย่างงี้ใช่ไหม ไม่ใช่เขาเรียกสามเหลี่ยมไหม สามเหลี่ยมพีระมิดนี้ หัวตั้งกับหัวกลับนะคะ พอเอามาซ้อนกันใช่ไหม มันก็จะหมุน Merkaba ก็จะหมุน แล้วก็มี เขาก็คงหมายถึง พอมันหมุนก็จะเป็นการ movement อะไรอย่างเงี้ยนะ อุ๊ย ไม่ควรให้ดูคู่มือก่อนใช่ไหม ควรจะให้ไปดูภาพกันก่อนเนาะ จะได้แบบว่าแปลความหมาย แปล แปลภาพกันก่อนเลยเนาะ อุ๊ยตายแล้ว ขอโทษ ขอโทษ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ เอ๊ะ พอหมดในส่วนของตัวความหมายเนาะ เขาก็จะเป็นในส่วนของตัวผู้เขียนค่ะ โอ้ คนนี้เหรอ คุณลิซ่าพอร์เตอร์นะคะ ลิซ่าพอร์เตอร์ คนนี้ก็จะเป็น ชาวนอร์ทแฮมป์ตันนะคะ <laughs> แล้วก็มาเติบโตใน Western Australia ในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งนะคะ ที่ห่างไกล อ้อ เป็น Wheat Belt แอบมีความรู้สึกว่าเขาต้องเป็นคนที่มีอารมณ์ขันหรือเปล่า <laughs> คือถ้าดูจากวิธีการเขียนก็น่าจะเป็นคนที่มีอารมณ์ขันอยู่ระดับหนึ่ง แต่ทำไมดูจาก อืม โอเค During the nineties nineties uh, she was a freelance card โอเค เขาก็เล่าประวัติให้อ่ะเพราะฉะนั้นคนนี้เขาเป็นทั้งผู้วาดและผู้เขียนไพ่ชุดนี้นั่นเองนะคะ อืม เพราะฉะนั้นตอบคำตอบที่เราพูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่า เอ๊ะ ทำไมถึงมีคนเดียวนะคะ ก็มีแค่ เอ่อ พูดถึงผู้เขียนนะคะ ก็แสดงว่าผู้เขียนคนนี้เขาเป็นคนเดียวกับคนวาดด้วยนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวไพ่กันดีกว่าเนาะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น อยากดู อยากเจอเอเลี่ยนแล้วนะคะ <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวเอาไม่ขึ้นอีกนะ อุ๊ย ขอไพ่สีเขียว กรี๊ด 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 ขอไพ่สีเขียวค่ะ จับก่อนเลยว่าแบบ <laughs> หลุดลอกหรือเปล่า เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ว่าสัมผัสแรกคือมันติดแน่เลยไพ่นะคะ มันติดกันเป็นปึกๆ นะ นี่เห็นไหม ติดกันเป็นปึกๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้มีโฆษณามาให้ก่อนนะ อันนี้เผื่อใครอยากจะไปฟัง เขาก็จะมี audio มีแอปพลิเคชันอะไรของเขาพวกนี้นะคะ ให้สามารถไปตามดาวน์โหลดก็ได้ แล้วก็ด้านในค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพื้นสีม่วงเนาะ เมื่อกี้เป็นพื้นสีเขียวแล้วใช่ไหม เป็นพื้นสีม่วงนะคะ อารมณ์ประมาณแบบมนุษย์ดาวอังคารก็จะเป็นแบบสีม่วง สีเขียว เออ ไม่เข้าใจทำไมเขาต้องออกสีมาเป็นประมาณอย่างนี้นะ เออ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ใครรู้บอกหน่อย แล้วก็นี่ค่ะจะเป็นรูปของยานอวกาศนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เข้ามาด้วยที่ล็อกไพ่แบบนี้นะคะ ใสๆเป็นพลาสติกแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวไพ่ ตัวไพ่เนี่ยก็จะเป็นด้านหลังเป็นแบบนี้ โอ้โห ดูยุ่งเหยิงมากๆเลยนะคะ อารมณ์แบบว่าเข้าไปสู่โลกจักรวาล ไป ไปสู่กาแล็กซี่ ไปสู่จักรวาล ไปสู่นอกโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย มันก็จะแบบหมุนฟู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 เข้าไปเนี่ยค่ะ มันมีทาง <laughs> วงกต วงกตเข้าไปในนี้นะคะ เนี่ย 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 เข้าไปในนี้นะ อารมณ์นี้นะ แล้วก็นี่เป็นอะไรเนี่ย เป็นดาวเหรอ หรือฟองอากาศ อะไรอย่างงี้ นี่ ไปเรื่อยนะคะ อ่า เดี๋ยวขอขยับอีกสักทีนะจ๊ะ <laughs> เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่นี่นะคะ แล้วก็ อ่ะ สัมผัสแรกที่จับอะ ตัวไพ่อะไม่ได้มีความแบบหนามากแบบ อ่ะ ขอโทษ เรียกว่าความแข็ง ไม่ได้มีความแข็งมากขนาดนั้นนะคะ คือจับไปเนี่ยถามว่าหนาไหม เราว่าหนาอยู่นะ เนี่ย อ่ะ ให้ดูนะคะ แล้วก็ แต่ว่ามันก็จะแบบมีความ มี ยังมีความยืดหยุ่นได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้แข็งแบบแข็งเป๊กมากขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ตัวการ์ดเนี่ยจะเป็นแบบ เอ่อ แบบด้านเนาะ เป็นเนื้อ เนื้อ matte เนื้อ เขาเรียกเนื้อ matte ไหมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ จะไม่ได้มีเคลือบเงาวิ้งเลยนะคะ ทั้งสองด้านเลยเหมือนกัน อ่า มันก็จะทำให้ เอ่อ ตัวไพ่ของเขาเห็นภาพได้ชัดขึ้นเนาะ แล้วก็มันไม่ได้สะท้อนแสงอะไรมากขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาดูตัวไพ่ข้างด้านหน้ากัน อ่ะ อย่าลืมนะ เราค่อยๆดูไปทีละภาพ แล้วก็ลองดูว่าแต่ละคนมี reflect อะไรจากภาพชุดนี้ แล้วก็ เอ่อ จะได้ดูว่า เฮ้ย อ่านง่าย อ่านยาก หรือว่าน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนเนาะ เพื่อประกอบการที่จะตัดสินใจเลือกซื้อไพ่ชุดนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ สำหรับภาพแรกมาถึงก็เมื่อกี้เห็นไปแล้วใช่ไหม อากาซันที่บอกว่าเขาเป็น เอ่อ ชาวที่รอดชีวิตมาจาก มาจากอะไรนะ เลมิเรียกับ ไม่ใช่ เป็นสงครามที่เลมิเรียกับแอตแลนติสใช่ไหม ที่แอตแลนติสไป bomb เขาใช่ไหม ไม่ใช่ไป bomb ไป เออ ไป ไป bomb ไหม วาง วาง bomb เนาะ แล้วก็ เอ่อ ก็เรียกว่าสูญเสียดินแดน เอาจริงๆก็คือแบบ เออ survivor ที่ออกมาที่จะ เอ่อ <chuckles> ที่รอดชีวิตออกมาได้นะคะ อา เราก็จะเห็นว่าฝั่งหนึ่งก็จะนั่งแบบนี้นะคะ อีกคน เขาเป็นชาวเดียวกันไหมเนี่ย หรือเขาแบบว่า อ่ะ โอเค จบไปเรื่องราวในอดีต แล้วก็มาออกมาเป็นอีกชน อีกอารยธรรมหนึ่งอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะมีชื่อไพ่อยู่เนาะ ชื่อไพ่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ เอ่อ อธิบายคร่าวๆ สั้นๆ ว่าเป็นความหมายคืออะไรนะคะ อันนี้พอหลังจากที่เหมือนกับอารมณ์คล้ายๆยุคสงครามสิ้นสุดเนาะ ก็จะมีการ manifesting มี เอ่อ multidimensional perception attunement เอาจริงๆแล้วยังไม่ได้อ่าน ยังไม่ได้อ่านเลยนะคะ ก็จะแบบว่าความหมายก็จะแบบ ฮึ คืออะไร เพราะฉะนั้นแนะนำให้อ่านคู่มือ ถ้าสมมติดู ดูภาพแล้วอาจจะไม่รู้เรื่องใช่ไหม ก็จะไปตามอ่านคู่มือกันต่อเนาะ เพราะว่า เอ่อ พออ่านคู่มือแล้วเนี่ยจะได้เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเป็น manifesting ทำไมถึงเป็นคำว่า คำว่า multi dimension อะไรอย่างงี้นะคะ เออ เป็นการแบบ perception เออ ทำไมอะ ก็ survive มาแล้ว แล้วยังไง อันนี้นะคะ ก็จะได้ไปดูตามหลังได้เนาะ ถัดมานี่ อู้ อุ๊ยแอบน่ากลัว นี่ค่ะ Alpha Centurion นะคะ เอาจริงๆตอนแรกเนี่ยที่ไม่กล้าไม่กล้าซื้อชุดนี้มา เพราะว่าแบบนี่แหละ คือหน้าตาเขาแปลกๆนิดนึงอะนะคะ เราก็จะแอบกลัวๆว่าแบบ อิ๊ว ซื้อมาแล้วจะแบบว่า ไหวไหมเนี่ย สวยไหมเนี่ย นี่เขาเล่นหมากฮอตอยู่นะ ไม่รู้ ใช่ไหม คืออารมณ์แบบว่าอยู่ในน้ำนะนี่ Alpha นะคะ Foresight Planning Strategy นะคะ ดูเขานั่งคิด คิดกลยุทธ์วางกลยุทธ์นี่ นั่งเล่นหมาก หมากอะไรเนี่ย นี่เล่นโกะ หมากล้อม หมากฮอต หมากรุก อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่หมากรุก หมากรุกก็ต้องมีเป็นตัวอันนี้ใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นแบบ เนี่ยเขาวาง strategy อยู่ นี่ อันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของ strategy ถัดมา Alpha Draconian เป็นมังกรแล้วค่ะ เป็นยุคของมังกรแล้ว เป็น Alpha มังกร นี่ชาวมังกรนะคะ ตัวเป็นคน ไม่ ไม่ก็ไม่ ไม่ใช่คนนะคะ ตัวเป็นอะไรไม่รู้ เป็นมังกรนะคะ แต่ก็มีแบบคิงของมังกรนี่ corrupt โว้ ไม่ดีนะคะ ใช่ไหม unethical คือเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยมีศีลธรรม จริยธรรม ไม่มีวัฒนธรรม ไม่มีอารยธรรม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพวกแบบ barbarian พวก ไม่ใช่ barbarian เป็นพวกที่แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Androm อ่านไม่ออก <laughs> Andromedians เหรอ Andromedans อ่านไม่ออกเลยนะคะ ก็อันนี้ให้ให้ดูไปแล้วกันนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าฝั่ง อุ๊ย แอบรู้สึกแบบ อะไรนะที่เป็นแบบสองฝั่งแบบนี้ Hierophant ไม่ เอิ่ม High Priestess <laughs> ไม่ไม่ไม่ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ controlling เรื่องของ drama เรื่องของ conflict of interest นะคะ โอ้ ดูขัดแย้งกันเองนะคะ แหม นั่งอยู่บัลลังก์เดียวกัน แต่ก็ต้องแบบ เอ๊ะ เอาไงดีนะ จะช่วยฝั่งนี้ดีหรือทำอันนี้ดีนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้จินตนาการไปเรื่อย <laughs> ขออภัยนะ ถ้าอ่านอะไรที่มันแบบผิดพลาดไปไม่ใช่ตรงกับในคู่มือเขานะคะ อันนี้แค่แบบ reflect จากที่แบบเห็นอะไรอย่างงี้หน้าไพ่นะคะ ก็ใครเห็นต่าง ใครเห็นแบบว่าเป็นแบบไหนก็แชร์กันได้นะ Arcturian นะคะ เหมือนคนนี้เลย อยู่หน้า อยู่หน้ากล่องไพ่เลยนะคะ Arcturian ค่ะ Feeling Safe Wisdom Keepers แล้วก็ Concern ค่ะ Blue Avian Ebens อืม เฮ้ย คือแบบเขามีจินตนาการสูงมากนะคะ ว่าแบบว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะ Grace คืออะไร Timid Misunderstood Shy หัวเขาจะต้องโตๆเนาะ แสดงว่าเขาแบบว่าฉลาดใช่ปะ หัวโตๆอย่างงี้ Lyran Lyrian Lyrians Strength เป็น Courage เป็น Bravery Mantis ก็คงเอาลักษณะของแต่ละ แต่ละ อารยธรรมลงมาใส่ โอ้ย Men in Black ก็มาจ้า นี่นะนะ